ราศีกรกฎดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม คำพยากรณ์นี้นะคะ เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกรกฎเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เดือนนี้ดาวศุกร์ดาวอังคารก็กำลังจะค่อยๆเคลื่อนย้ายออกจากภพมรณะในดวงชะตานะคะ จนหมดแล้วนะคะ และดาวพฤหัสเองก็ได้ย้ายออกไปตั้งแต่ในช่วงเดือนเมษายน และยังมีดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ จะให้ลาภให้ผลกับชาวราศีกรกฎ ตั้งแต่ช่วงวันสงกรานต์ที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวอาทิตย์โคจรเป็นมหาอุดนะคะ อยู่ในราศีเมษ ซึ่งจะส่งผลดีนะคะ ให้คุณได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินและโชคลาภ และพอหลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวการเงินของคุณก็จะย้ายเข้าสู่เรือนลาภะ โชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ได้มาโดยง่าย เป็นช่วงที่จะมีรายได้เข้ามามากขึ้น หลายคนก็จะได้เงินจากการลงทุนจากการค้าขายจากการทำธุรกิจที่ทำอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะหาเงินได้ง่ายมากกว่าเดิมด้วยนะคะ ส่วนดาวศุกร์ก็ได้ย้ายออกจากมรณะไปสถิตอยู่ในราศีมีนตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ดาวศุกร์นะคะจะมีมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่ามหาอุด เมื่อดาวศุกร์ได้ย้ายไปเป็นมหาอุดนะคะ อยู่ในราศีมีนก็ย่อมส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาอย่างแน่นอน บางคนก็จะมีเรื่องของการที่จะได้โยกย้ายเดินทางไกลเข้ามา หลังวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ดาวอังคารก็จะย้ายออกจากมรณะเหมือนกัน ถือว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ชีวิตคุณนะคะ จะดีขึ้น แล้วก็จะมีเรื่องราวบางอย่างให้คุณนะคะ ต้องเข้าไปจัดการมากขึ้นก็ได้ ภาพรวมในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวก็จะค่อยย้ายออกจากภพเสียนะคะ แล้วก็ดาวการเงินก็ไปสถิตอยู่ในภพลาภะ ซึ่งเป็นภพแห่งความสุขความสำเร็จความรุ่งเรือง ดังนั้นก็ถือว่าในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎ คุณก็เป็นราศีที่ดวงเฮงมากเลยนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้น พระเกศก็จะไปโคจรอยู่ในสุภะ เดือนนี้การไปไหว้พระขอพรก็จะช่วยให้ชีวิตของคุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านความยากลำบากได้นะคะ ส่วนด้านการงานนะคะ ดาวการงานจะยังโคจรอยู่ในมรณะ ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ก็จะมีบ้างในเรื่องของการต้องเดินทางบ่อย ต้องมีการติดต่อเกี่ยวกับงานมากขึ้น บางทีนะคะ หลายคนก็อาจจะเกิดความเจ็บป่วยก็ได้เป็นเพราะงานนะคะ ดาวอังคารอยู่ในมรณะ บางครั้งก็อาจหมายถึงตัวเรานี่แหละค่ะที่รู้สึกเบื่องานก็ได้ หลังวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ดาวการงานจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพสุภาภพแห่งความสำเร็จ ถือว่าครึ่งเดือนหลังนะคะ ใครที่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานคุณก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ หรือหากใครที่นะคะ หน้าที่การงานมีปัญหามีความผิดพลาด หลังวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ดวงการงานของคุณก็จะกลับมาพลิกฟื้นได้ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานประจำหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ พอดาวอังคารย้ายนะคะ หน้าที่การงานของคุณก็จะกลับไปอยู่ในจุดที่มีความก้าวหน้าความสำเร็จมากขึ้นแล้วนะคะ ส่วนด้านการเงินและโชคลาภ ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ดาวการเงินจะโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในราศีเมษ พอหลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ดาวการเงินจะยังย้ายเข้าไปอยู่ในราภาอีก ขอบอกได้เลยว่าดวงการเงินของคุณอยู่ในจุดที่ดีแล้วก็โดดเด่นมาก ถึงแม้คุณจะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ แต่คุณก็หาเงินนะคะ ได้มากกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นช่วงที่รายได้ต่างๆก็จะเข้ามามากกว่าปกติด้วยนะคะ หลายคนจะได้เงินจำนวนมากจากการลงทุนจากการค้าขายกับธุรกิจที่ทำอยู่ และการที่ดาวศุกร์นะคะ ดาวแห่งความสำเร็จของคุณไปโคจรอยู่เป็นมหาอุด ทำให้คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภ หลายคนอาจจะมีโชคแบบไม่คาดฝันเข้ามา ดังนั้นนะคะ คุณยังเป็นราศีที่มีความโชคดีนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง ให้ลาภให้ผลให้โชคก้อนใหญ่กับคุณด้วยนะคะ ภาพรวมการเงินและโชคลาภสำหรับชาวราศีกรกฎเดือนนี้ก็ถือว่าดีมากกว่าราศีอื่นๆอย่างแน่นอน มาดูในด้านความรักของชาวราศีกรกฎเดือนนี้กันนะคะ ดาวศุกร์นะคะไม่ได้โคจรเสียแล้วนะคะ แล้วก็ยังไปสถิตอยู่ในราศีธาตุน้ำด้วย ทำให้ความรักของชาวราศีกรกฎคุณก็มีความลึกซึ้งที่มากขึ้น คนที่มีคู่นะคะที่เคยอยู่ห่างกันต่างคนต่างอยู่ เดือนนี้ก็ถือว่าจะมีความโรแมนติกมากขึ้น เห็นใจเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดก็ถือว่าคุณมีเสน่ห์แรงมากเลยนะคะ ดวงความรักเปิดแล้วนะคะ ทำให้มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจ อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า มีฐานะที่มั่นคง ก็ถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีมากๆนะคะ สำหรับคนโสด ส่วนคนมีคู่แล้วความรักถือว่ามั่นคงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ความรักอยู่ในเกณฑ์ดีช่วยเหลือดูแลกัน บางคู่นะคะ ครอบครัวหรือว่าผู้ใหญ่อาจจะนำปัญหาหนักใจมาให้บ้าง ทำให้คู่ของคุณอาจจะเกิดความร้าวฉานได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ